เรียกว่าเป็นข่าวช็อคทั่วโลกกันอีกครั้งนะครับกับวงการวิดีโอเกมฝั่งคอนโซลที่มันตุ่มๆต่อมๆกันมาสักพักแล้วนะครับกับการปรับราคาขึ้นของตัวสินค้าต่างๆซึ่งสัญญาณการขึ้นราคาต่างๆในวงการวิดีโอเกมของทางฝั่งคอนโซล aconztv ก็รับรู้มาได้สักระยะแล้วนะครับจากการที่ได้ลงพื้นที่ทำข่าวกับร้านเกมต่างๆในประเทศไทยและทางร้านก็ได้กระซิบบอกมานะครับว่าอุปกรณ์เสริมต่างๆที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนั้นก็มีการจอจะปรับขึ้นราคาขึ้นบ้างแล้วนะครับเพราะค่าใช้จ่ายในการขนส่งดำเนินการต่างๆนั้นมันก็มีการปรับตัวขึ้นกับตัวสินค้าที่นำเข้ามาจำหน่ายและไม่ได้มีการทำการตลาดในประเทศไทยจากทางตัวแทนที่นำเข้ามาเพราะตัวอุปกรณ์ต่างๆที่จำหน่ายอยู่ในตอนนี้มันคือของที่ยังเป็นราคาเก่าเมื่อช่วงต้นปีอยู่นั่นเองนะครับและตัวข่าวที่คนทั้งโลกต้องหยุดอ่านและครุ่นคิดนั่นก็คือการปรับขึ้นราคาของเครื่องเกม PlayStation 5 ที่มันกำลังจะเป็นข่าวดีในไม่ช้ากับประเทศไทยกับการที่จะหาซื้อได้ง่ายขึ้นพอเจอข่าวตัวนี้เข้าไปก็ต้องชะงักกันเลยใช่ไหมล่ะครับเพราะตัวข้อมูลอย่างเช่นจากทางตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยอย่างร้าน NAS ก็ประกาศออกมาแล้วนะครับพร้อมกับข้อมูลของทางเว็บ PlayStation เองก็มีการประกาศไว้เช่นกันกับตัวราคาที่ปรับขึ้นมายกแผงทั้งกระดานทั้ง2รุ่นไม่ว่าจะเป็นตัวใส่แผ่นและตัวดิจิตอลกับตัวราคาที่บวกขึ้นเท่ากันก็คือ 1,700 บาทก็ทำให้ราคาปกติที่จำหน่ายอยู่ในประเทศไทยอย่างตัวรุ่นใส่ดิส 16,990 บาทก็โดนปรับขึ้นมาอยู่ที่ 18,690 บาทส่วนตัวรุ่นดิจิตอลจากราคา 13,990 บาทก็ขึ้นมาอยู่ที่ 15,690 บาทและกระแสในโซเชียลต่างๆของประเทศไทยเองทุกคนก็ต้องพูดและบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าจะเอาแบบสุภาพสุภาพหน่อยก็ต้องบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่ใช่ไหมล่ะครับแต่ถ้ามาดูเนื้อหาข่าวให้มากขึ้นก็คงไม่ได้มีแค่คนในประเทศไทย ที่จะอุทานออกมาดังๆเพราะมันก็ยังมีประเทศอื่นๆในย่านอาเซียนบ้านเราเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์อินโดฟิลิปปินส์เวียดนามหรือเพื่อนบ้านติดชายแดนใต้ของไทยเราอย่างประเทศมาเลเซียก็มีการปรับราคาขึ้นมาอยู่ที่200ริงกิตและเมื่อคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 1,600 บาทนิดๆก็เรียกว่าไม่ได้มีความแตกต่างกันมากนะครับส่วนด้านฝั่งตลาดใหญ่ๆของทาง PlayStation อย่างในโซนยุโรปนั้นก็โดนเช่นกันอย่างเช่นประเทศของท่านประธาน CEO จิมไลอันก็โดนปรับขึ้นมา30ปอนด์แต่ทำไมคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 1,300 บาทล่ะครับหรือจะเป็นประเทศที่มีกำลังซื้อที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างประเทศจีนมันก็โดนด้วยเช่นกันออสเตรเลียเม็กซิโกแคนาดาเรียกว่าประเทศในโซนยุโรปนั้นก็โดนกันทั่วหน้านะครับและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือประเทศบ้านเกิดของทาง PlayStation คือประเทศญี่ปุ่นก็มีราคาที่โดนบวกขึ้นมา 5,500 เยน เมื่อคิดเป็นเงินไทยก็มีราคาอยู่ที่ประมาณ 1,600 บาท และในวันศุกร์นี้เองนะครับ aconztv ก็ได้ลงพื้นที่ทำข่าวทันที โดยเริ่มจากสำนักงานใหญ่ของทางร้าน NAS เลยนะครับ ซึ่งพนักงานก็กำลังทำงานอย่างขยันเลยทีเดียว ก็ได้ให้ข้อมูลออกมานะครับ ว่ามีการปรับราคาขึ้นค่อนข้างแน่นอนแล้ว และคาดว่าจะเป็นในล็อตถัดไปที่จะถึงเดือนหน้า นั่นก็คือเดือนกันยายนนี้เองนะครับ และก็ไปต่อกันที่ Sony Store ที่สาขาสยามพารากอนก็ชัดเจนเหมือนกันนะครับ ว่าจะมีการปรับราคาขึ้นแน่นอน แต่รอวันที่ confirm ยืนยันมาอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่ และสิ่งที่ต้องประหลาดใจหลังจากมีการปรับราคาขึ้นของตัวเครื่อง PlayStation ได้ออกมานั้น กลับทำให้การจำหน่ายเครื่องราคาที่ไม่ปกตินั้น มีการขายที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมอย่างมาก ซึ่งทางร้านเองก็ตกใจเหมือนกันนะครับ และจากการสอบถามว่าราคา resale นั้นจะต้องมีการปรับราคาขึ้นไหม จากที่ได้ข้อมูลมา และจากข้อมูลที่ได้มานั้น ก็ไม่ได้มีการปรับในส่วนของการบวกราคานะครับ แต่ราคาต้นทุนเมื่อมาสูงขึ้น มันก็หลีกหนีไม่ได้ ที่จะทำให้ราคาเครื่อง PS5 ในราคา resale จะต้องแพงขึ้นมาอีกประมาณ 1,700 บาท ถ้าหากจะบวกราคาที่เพิ่มมากไปกว่านี้ ก็มองว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ กับสถานการณ์ตลาดของเครื่อง PS5 ที่มันมีการประกาศเพิ่มราคาขึ้น โดยไม่มีสัญญาณบอกมาก่อนนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการประกาศแบบฟ้าผ่าเลยทีเดียว หากเกิดเดือนหน้า มันมีราคาแพงขึ้น 1,700 บาท แต่สามารถ walk in เดินซื้อหน้าร้านได้กับทางตัวแทนจำหน่าย หรือ Sony Store ในประเทศไทยได้แล้ว มันก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ และถ้าถามในส่วนของมุมมอง aconztv กับเหตุการณ์นี้ ก็มองว่า Sony จะยื้อราคาค่าต้นทุน หรือสภาพเศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่น อย่างตัวค่าเงินเยนที่อ่อนลงมาอย่างยาวนาน จนกลายเป็นประเทศที่ใครซื้อเครื่อง PlayStation 5 ได้ที่ประเทศนี้ ก็คือได้เครื่อง PlayStation 5 ที่ราคาปกติก็ว่ามันถูกมากแล้ว เมื่อมาดูค่าเงินเยนที่อ่อนลงไปอีกนั้น มันก็ยิ่งทำให้ถูกเข้าไปอีก และจะยื้อเหตุการณ์นี้ไปได้นานสักเท่าไหร่ จนสุดท้ายก็ต้องมีการตัดสินใจในการปรับขึ้นราคาของตัวเครื่องเกม PlayStation 5 แบบยกกระดาน ไม่เว้นแม้แต่ประเทศตัวเอง และข้อมูลอันนี้นะครับ ถ้าหากใครที่อยู่ในแวดวงไฟแนนซ์การเงิน ก็มาแชร์ข้อมูลกันได้นะครับ กับความคิดของ aconztv ในส่วนนี้มันอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ ที่มองว่าเงินรายได้ของกลุ่มธุรกิจโซนี่อย่างเครื่องเกม PlayStation 5 นั้น เมื่อขายสินค้าได้ ไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินใด ก็จะโดนแปลงให้กลับมาอยู่ในรูปของเงินเยนเข้าประเทศหรือเปล่า เพราะถ้าเศรษฐกิจญี่ปุ่นดี แถมค่าเงินเยนก็ไม่ได้มีค่าเงินที่อ่อนลงมากขนาดนี้ ก็อาจจะไม่มีการปรับราคาขึ้นก็ได้นะครับ แต่ทาง PlayStation เขาก็ให้เหตุผลออกมานะครับ กับการที่จะต้องปรับราคาเพิ่มขึ้นของตัวเครื่อง PS5 เพราะด้วยอัตราเงินเฟ้อที่ทั่วโลกสูงขึ้น รวมทั้งแนวโน้มของค่าเงินที่ไม่ค่อยสู้ดี ซึ่งก็เป็นการตัดสินใจ ที่ยากลำบากเช่นกันนะครับ กับการที่จะต้องปรับราคาเพิ่มขึ้นของตัวเครื่อง PlayStation 5 และอีกประเทศที่ต้องวงเล็บไว้เลยนะครับ ที่คาดว่าไม่มีการปรับราคาขึ้น นั่นก็คือประเทศอเมริกา ก็คงเป็นเพราะค่าเงิน USD ก็มีการแข็งค่าอยู่มากนะครับ หากเทียบกับประเทศอื่นๆในโลก ถ้ามีการปรับราคาขึ้นไปอีก ก็คงจะทำให้เครื่องเกม PlayStation 5 จะมีราคาขายที่แพงที่สุดในโลกก็ว่าได้ ส่วนเพื่อนๆรู้สึกผิดหวังกับตัวข่าวนี้อย่างไรกันบ้าง ก็นำมาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
PlayStation。